อีกหนึ่งเรื่องที่โดนแน่ๆครับคือการศึกษา วันนี้นะครับ ทีมงานผมคนหนึ่งชื่อน้องโบเพิ่งจบธรรมศาสตร์อินเตอร์ วันนี้มา join เป็น partner กับผมนะครับพร้อมทั้งกำลังเรียนโทอยู่ที่ฮาร์วาร์ด ผ่านออนไลน์ครับ โอเคไหมครับวันนี้มหาลัยที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในแต่ละด้านเขาจะเปิดสอนออนไลน์ ลูกเราเรียนจบมาไม่ต้องบินไปเรียนที่อเมริกาแล้วครับนั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่นี่ได้หมดครับเราจะถึงสถาบันที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ให้กับลูกเราได้หมด คำถามครับแล้วสถาบันที่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งจะอยู่ยังไง จริงไหมครับพวกติวเตอร์ตอนนี้อยู่ยากแล้ว ใช่ไหมครับมหาลัยต่างๆก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะทำยังไงเขาก็พร้อมจะเขาต้องปรับตัวครูอาจารย์ตอนนี้ต้องเป็น consult แล้วครับเป็นครูไม่ได้แล้ว หลายๆอย่างเปลี่ยนหมดครับ นะครับอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนครับนี่คือสิ่งที่ เราเชื่อว่าในประเทศไทยอาชีพหมอน่าจะเป็นอาชีพที่รายได้ดีที่สุด ในวงการของการทำงานประจำ แต่วันนี้หมอในอนาคตไม่รู้เป็นยังไง นะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมเพิ่งไปคุยกับคุณพ่อน้องโบเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชเป็นหมอกระดูก คุณพ่อบอกว่าตอนนี้หมอต้องดิ้นแล้วครับหนี เอ ไอ นี่คุณพ่อพูดเองเลยนะ ตอนนี้ต้องไปหาความสามารถเฉพาะด้านเช่นบางคนไปผ่าตัดฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญผ่าตัดแขนซ้าย คือคือต้องแบบแบบ in depth ไปแบบนั้นเลยอ่ะนะฮะเคยได้ยินไหม deep learning อ่ะคือแบบมันต้องแบบเจาะเฉพาะที่แบบคือให้ เอ ไอ มันอย่าเพิ่งตามมา คือมันตามแน่แต่อย่าเพิ่งตามมาตอนนี้นะครับรัฐบาลจีนเป็นชาติแรกที่ประกาศว่าเขาผ่าตัดผ่าน ห้า จี ประสบความสำเร็จหมออยู่เมืองหนึ่ง ผ่าตัดคนไข้ห่างกัน สามพัน กิโล ประมาณสิงคโปร์เชียงใหม่ไกลไหมครับ ไกลมากหมอใส่ วี อาร์ ผ่าตัดผ่าน เอ ไอ แล้วก็ส่งสัญญาณ ห้า จี ไป เอ ไอ อีกตนหนึ่งตัดสมองคน เป็นโรคอัลไซเมอร์ครับและประสบความสำเร็จ เป็นไงครับแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคืออะไรครับทุกการผ่าตัดของหมอคนนี้จะถูกเก็บไว้ใน เอ ไอ วันหนึ่งหมอไม่อยู่ หมอคนนี้จะเป็น เอ ไอ ตัดใครก็ได้ หมอหัวใจหมอสมองหมอนู่นหมอนี่หมอนั่นจะกลายเป็น เอ ไอ อีกไม่เกินสองปีอาจจะเจอพี่ตูนวิ่งจากใต้ขึ้นเหนืออีกรอบหนึ่งบริจาคซื้อเครื่อง เอ ไอ ตามโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย พูดเหมือนตลกเหมือนสนุกนะครับแต่สิ่งที่ตามมาเกิดวันนี้ลูกเรากำลังจะเอ็นเข้าแพทย์วันนี้ จบไปห้าปีจบปุ๊บ เอ ไอ แย่งงานไปหมดแล้วอะ จริงไม่จริงผมไม่รู้ แต่วันนี้นี่คือสิ่งที่ เราต้อง ท้าทายกรอบความคิดเรา